สวัสดีจ้า หลังโรงเรียนแม่แก ฟืบมื้อนี้แม่แกมาแต่เช้าได้มื้อนี้ บรรยากาศดีบ่ ทางลงไปเก็บบักแอปเปิล พิว <laughs> ไปเก็บบักแอปเปิล บักเชอรี่หมดแล้ว อันนี้แม่แกมาเรียนอีกห้องนึงเนาะจ้ะเนาะ หลังจากสอบบทที่หนึ่งแล้ว ในห้องเรียนก็ประมาณนี้แหละ โต๊ะครูมีกระดาน แบบสบายสบาย ทุกอย่างเป็นไฟฟ้าเบิดเดี๋ยวแม่ไก่เอาให้เบิ่ง เนี่ยนะจ๊ะ เปิดปิด ระบบไฟฟ้าเบิด ดีดี <laughs> ครูแม่ไก่สามสิบเอ็ดปีเนี่ย เอกคณิตศาสตร์ ครูคริสติน นะจ๊ะนี่โต๊ะครูแม่ไก่นั่งทางหน้าพุ่นเด้แม่ไก่บ่ได้ย้านบ่เห็น <laughs> นั่งมันหม้องข้างกระดานนี่ล่ะ เอามันคักๆ บ่ได้เห็นออมดอก ได้เรียนห้องเดียวกับลูกสาว
เราก็นั่งรออยู่ข้างนอกว่าหมายยังไม่มา
สวัสดีค่ะ
ครูไม่ให้นั่งครูคนนั้นอ่ะ
ครูไม่ให้นั่ง น้ำพริกหกเหรอพี่นง
เฮ้ยจริงอะเออได้กินหึงเลยอะ
ใช่ไหม
อืม
แล้วเรามัดปากถุงยังไงอะ
มียางมัดไหม
มียางมัดแต่แล้วมัดถุงอีกครั้งหนึ่งมันยังหกอ่ะ
มัดมาแล้วมัดแล้ว
จริงอะ
เออ
เฮ้ยทำไมมันหกอะ
ไม่รู้อะ
ดูดิดูดิดูดิ
ของพี่นงไอหยิบไปเลยก็ได้
เฮ้ยเอาไปไว้ในนี่ก่อนไหมล็อกเกอร์ไป
ไป
กุญแจไม่มี
ของของของตาย
นี่นี่ป้านงมี ป้านง
พอดีตำน้ำพริกมาฝากพี่สาว
แต่ป้านงจะจำไม่ได้ว่าล็อกเกอร์ number เท่าไหร่วะสามเจ็ด
ของพี่ต่ายเหรอ
เออจำได้ไหม
จำได้
นี่นี่ประมาณกระดานเนาะจ๊ะเนาะเพิ่นก็จะติดบอร์ด นี่ ประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้ยุคโควิด ก็จะมีตรงนี้นะคะ ล้างมือก่อนเข้าห้อง ก่อนเข้าห้องและออกจากห้องก็ต้องล้างมือเช็ดโต๊ะ เนาะจ้ะ Handevaske Håndvaske วานแปลว่าน้ำนะคะ อันนี้ såpe såpe ก็คือ
เฮ้ยอ๋อเมื่อวานป้านงลืมเสื้อกันหนาวไว้นี่แล้ววันนี้ไม่มีแล้ว
อ่าน้ำยา ตัวอีตัวนี้ก็น่าจะเป็นขยี้เนาะไม่ก็อ่านยังไม่ได้เนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวครูต้องหาครู
โอเวอุ่นเร อันนี้ก็ถูมือข้างบนข้างล่างนะคะเนี่ย ทั้งหมดก็จะมีเก้าขั้นตอน เทมเมอร์ ถูข้างๆด้วยนะคะ
อ๋ออะไรมั่งอะไรมั่ง
ถู ง่ามมือ finger ถูก อันนี้ก็ล้างค่ะเนี่ย
อันไหนเอ่ย อันนี้เหรอ
มีเก้าขั้นตอน
อ๋ออันนี้ใช่ปะ
อันนี้ ถูก
อ๋ออันบนอันล่าง
อ๋อบอกป้านมอ่ะ
ปะน้องเสียง
สีขาว พี่ต่ายสีเขียว
นี่ของปะนง
เออ
มันไม่เผ็ดใช่ไหม
แล้วก็
ไม่
ห่างกัน
ปะนงกินเผ็ดไหมอ่ะ
ยายกินเผ็ดเก่งมาก
แม่ก็ว่าอยู่
ไม่เผ็ดเผ็ดประมาณไม่รู้เดี๋ยวค่อยชิม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นึกว่าปะนงไม่กิน
ประมาณนี้นะคะ ล้างมือก็ใส่ อันนี้ก็ทิชชู่ อุปกรณ์การเรียนในห้องแม่ไก่เนาะ เรียนภาษา อันนี้เผื่อลูกน้อย เผื่อมีใครมีลูกน้อย <laughs>
อุ๊ยตายห่าลืมเอาน้ำมาวันนี้
แอนเนแอนนะแอนแอนเนเต
ไว้เลยนะ
อาดา
ใส่ถุง
อัลมา
มาลองใส่ถุงชั้นก่อน
เป็นชื่อคนเนาะจ๊ะเนาะ
อันนี้ของบอลงใช่ปะ อันไหน
สีขาว
เอาใส่ถุงไว้กินดอก
ใส่ไว้ก่อนเลยก็ได้ปะนง
ได้อันเดียวดิถุงเล็ก
<laughs> ตำน้ำพริกมาฝากเพื่อน ฝากพี่ก็เจ้า ขั้นตอนนะคะ โควิด Good morning
Come on.
<laughs>
Mm. Her lukter det godt.
ไทยมาด <laughs> อุ่น ชื่น
Her lukter det veldig godt. ครูได้กิน
<laughs> ครูได้กินน้ำพริกกะปิ
ไปเอาออกมาเดี๋ยวครูได้กิน
โอเค
God morgen, Anna.
<laughs> ครูใหญ่ก็จะมาเยี่ยมตอนเช้าทุกครั้งนะคะ
Ryggen? Ah.
เพื่อนก็จะมาตรวจในสภาพห้อง แต่โต๊ะใครโต๊ะมัน อย่างนี้เป็นเก้าอี้นะคะ ยูทูบเบอร์ อุ่นชุนลาเลย
Ja.
ยะ
Ja.
<laughs> ไหม
Ja.
I have a channel in YouTube.
Ok.
Yeah.
Så viser du fram klasserommet?
Yeah, tusen takk. <laughs> ตอนเช้าก็มาสวัสดี Good morning นะคะ Good morning ก็สวัสดีตอนเช้า บริเวณโรงเรียนแม่ไก่ รอบๆทางนู้นก็เป็นเขาเนาะจ้ะเนาะ ว่าสิพาไปเบิ่งทางพุ่น อันขาวๆนั่นคือเพิ่นเกี่ยวข้าวแล้ววันนี้เพิ่นเก็บฟางไว้ไหมจ๊ะแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไก่พามาเบิ่งทางนี้โทษเด้อแม่ไก่ย่างไปย่างมาอยากให้เห็นเนาะจ้ะเนาะ วันนี้มีแดดนะคะ
สวัสดีค่ะพี่ไก่
สวัสดีค่ะ
โอ้ยมาแต่เช้าจริงๆเลย
รถ รถ รถมา
โอ้
Good morning ลิเช <laughs> มีเพื่อนบราซิล แล้วก็ฟิลิปปินส์ แล้วก็โซมาเลียในห้องเดียวกันนะคะ วิวสวยบ่ น้องทางศรีสะเกษ อีกคนไทยเยอะอยู่ ห้องห้องแม่ไก่เนาะค่ะ ศรีสะเกษสุพรรณเพชรบุรี
มี เจลล้างหน้า ล้างมือข้างนอก
สวยปะ
ต้องถามครู
ดูดิ มีแดด มีแดด วันที่หนึ่ง กันยายนเนาะค่ะ วันนี้วันหวยออก ขอให้โชคดีเด้อ ขอให้โชคมัน ทุกผู้ทุกคน เก้าอี้เผื่อมาก่อนเนาะ
ป้าโนต้องเอาใส่ล็อกเกอร์ไว้
มีกระจกพร้อม <laughs> แม่ไก่ชมมาเข้ามาเข้าวิดีโอน้ำใหญ่
ว้ายสู
เอายูทูบเบอร์
โอ้ยยูทูบเบอร์แบงน้ำเด้อเอาซื้อเขาเขาไปเดี๋ยวฟองรองเด้
เออ เออเนี่ย เออ
เดี๋ยวเป็นข่าว
พุ่นน่ะ คักแน่วะ
อือเนี่ยไปสิยับไปอีกเลยจะหน่อยเลยมัน สายตาหนูนี่สุดยอดเลยผมเมื่อก่อนนี่ว่าแต่ของมีปัญหาสายตา
เบิ่งตาหายเรียนไปนางทั้งหน้าเปียง เบิ่งตาใหญ่เรียนไปนางทั้งหน้าเปียง สายตาแย่แล้ว แล้วก็หูก็บ่ดี
จริง เพราะว่าแต่ก่อน
แค่นี้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ มาชมในห้องเรียนแม่ไก่ ขอบคุณนะจ๊ะเด้
ทำไมเห็นเขาบอกว่า
อ
เขาจะสอบวันศุกร์